ช่วงแรกๆที่ราเมงมาอยู่ด้วยเขาก็จะแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์แรกอะ เขาก็จะกัดหางกัดหางตัวเอง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นปลาหางแหว่ง แต่ก็จะเป็นโนหนึ่งเป็นปลากัดที่ต่ายชอบที่สุดนะ เพราะว่าสีเนี้ยมันหายากมากเว้ย แล้วดูหางน้องสิกลายเป็นแบบ กระโปรงลุ่งลิ่งอะ นางก็จะเป็นปลาที่น่าตลกดูดิ เห็นหน้าแล้วคือแบบทุกครั้งที่มองอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีเราอะ นั่งกรรมฐานนั่งสวดมนต์ช่วงหัวค่ำใช่ปะ เขาก็จะมองหน้าเหมือนปลาหน้าเอ๋อ ราเมง แม่เอ้ย แล้วก็เป็นปลาที่กลัวนิ้วนะแล้วเนี่ยพอรู้ว่าเราถ่ายกล้อง น้องก็จะ แมน ยังไม่มีตัวไหนใจใจเหมือนชาเขียวที่ตายไปแล้วปลากัด สัตว์เลี้ยงตัวแรก ต่อมาน้องโซจูนะคะ ซื้อมาหนึ่งพันน้องก็เป็นปลากัดใจแอนเหมือนกัน มาอยู่ยังไม่ถึงเดือนนะ เรานิสัยเวลาแบบ ช่วงมาแรกๆใช้เวลาปรับตัวประมาณเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะยอมกินอาหารเม็ด แล้วก็ เวลาเปิดตู้ที่กั้นอย่างเงี้ยให้เขาเล่นกับปลาตัวอื่น เขาก็จะค่อนข้างที่จะ ขี้กลัวนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ ฟอร์มยากนิดนึงอะ และไอ้ตรงตะกร้าเนี้ย นางก็ขยันว่ายชนนะ เวลานางกลัวเพื่อนนางก็จะไปอยู่ข้างหลังนู้นเลยเนี่ยที่ก่อบ่อตรงนู้นเนี่ย เนี่ยนิสัยเขาก็จะเป็นแบบเป็นปลา ยังขี้กลัวอยู่ยังฟอร์มไม่ได้ยังส่งประกวดไม่ได้นะ ต่อมาซูชิ ก็มาพร้อมราเมงเลยนะ ตอนนี้ก็ ซื้อมาสามร้อยบาท เขาก็จะเป็นปลาที่แบบ เนี่ยต้องมานั่งแบบเนี่ยกินกินกินอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็ว่ายแบบคึกคักเป็นไงเนี่ยหูขาด เลี้ยงเล่นๆนะ เป็นปลากัดที่มีอยู่ตัวเดียว ปลากัดหูช้าง หูช้างหางสั้นนะ ภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่าดัมโบเบต้าแอ กินให้หมดด้วยชิ เดี๋ยววันนี้ก็เปลี่ยนน้ำหนูแล้วเนี่ย ชิเอ้ย กินให้หมด อาหารยังเหลือเลยเนี่ย ตัวต่อมายากินะ ยากิ ยากิก็จะเป็น ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยังไม่ถูกที่สุดเท่าที่เคยซื้อปลากัดมานะ ทั้งหมดนี้ก็ซื้อมาจาก ตลาดนัด ป่าเจ็ดจตุจักรนะ ตัวนี้เป็นปลาที่น่ารักนะ เวลาแบบอย่างเงี้ย เขาก็จะมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูความยาวของเขาถ้าเทียบกับซูชิแล้วน่าจะเป็นปลากัดที่โตเต็มวัยแล้วน่ารักเลี้ยงง่าย ให้เนี่ยให้อาหารก็กินเกลี้ยงเลย ไม่ต้องเฝ้า แล้วเวลาเปิดที่กั้นก็คูเก่งนะ มาอยู่ก็ปรับตัวได้ไวมาก ไม่ต้องแบบเหมือนตัวอื่นๆ ให้อาหารกันวันที่สองก็กินเลย ปกติเลี้ยงง่ายมากตัวนี้น่ารักมาก อันนี้มิโซะนะ เป็นปลากัดพันธุ์เดียวที่เลี้ยงคือเป็น veiltail สองหางปลากัดจีน น้องก็จะมีสองหางแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะ ตู้บางทีดูข้างหน้ามันสั้นใช่ไหม แต่แบบเราก็ซื้อตู้ยาวอ่ะ อันนี้ก็ได้มาจากเจเจเหมือนกัน น้องมาอยู่กับต่ายประมาณสามเดือนแล้ว น้องเป็นปลาที่แข็งแรงน่ารัก แต่ก็ยังไม่มีตัวไหนที่แบบเอามือจับแล้วยังไม่กลัวนะ เนี่ยน้องก็จะเหมือนแบบยังไม่ค่อยชินกับมือ พอเราเลี้ยงปลากัดเยอะเราก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลคุยกับเขา เหมือนเหมือนแบบเราเราเลี้ยงตัวเดียวสองตัวอย่างเงี้ยก็มีเวลาคุยกับเขาเยอะใช่ไหมนะ เนี่ย เปลี่ยนน้ำก็ยังไม่รู้งานนะว่ายหนีที่ช้อนฟุบฟับฟุบฟับ แล้วก็เป็น แล้วเขาก็เป็นปลากัดที่ต่ายตัดสินใจนะมาเป็นพวกแบบภาพลักษณ์ทำ Sticker ลายขายนะ เพราะเขาจะเป็นปลาที่หน้าตาเหมือนแก๊งยากุซ่า เขาก็จะเท่ไม่เหมือนใคร เขาจะเป็นท่านชายมิโซะแห่งวงตระกูลบ้านเจแปนฟู้ด <laughs> ส่วนอูด้ง อูด้งจะประวัติยาวนานนิดนึงนะ คือตัวนี้เป็นปลากัดใจแอนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยรับมาดูแล แล้ววันแรก เอฟมาจากตลาดนัดเจเจเนี่ยแหละ มาวันแรกเว้ย แกะห่อออกมาแล้ววันนั้นไม่รู้ทะลึ่งยังไง เอาแก้วไปวางรองตรงเก้าอี้ซักผ้าในห้องน้ำดีนะไม่ตกพื้นแล้วน้องอ่ะ เทปุ๊บ น้องก็ตกนอนแห้งอยู่บนเก้าอี้ซักผ้าดีนะไม่ตกพื้นแล้วเราอ่ะเลี้ยงปลากัดมาเราไม่เคยจับปลาเลย ไม่เคยแบบเอานิ้วลงไปจุ่มในน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเล่นกับเขาไม่เคยไม่เคยทำเลย เพราะมันก็ค่อนข้างเป็นปลาที่เซนซิทีฟอะเนาะแล้วเป็นปลากัดใจแอนตัวเดียวที่แดกยากมาก ให้อาหารลอยนะไม่กินเลยอาหารจมก็ไม่กิน นางใช้เวลาปรับตัวประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วันนะพอมาอยู่กับเราจะเป็นเดือนละ เนี่ยจะเกือบเดือนละมั้ง นางกินยาก แล้วเวลาเปิดที่กั้นก็ขี้กลัว ไม่เล่นเลย ถ้าเนี่ยถ้าเปิดคู่กับสองตัวเนี้ย ไอ้นี่ว่ายหนีหนูไปมุดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ไม่ขู่เลย แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ เราอ่ะ ต้องนำเขาว่าจับใส่แก้ว ทำเป็นแบบพวกพายุหมุนอะ เออ ทำเป็นแบบพายุหมุน ให้พยายามเหมือนบังคับให้เขากินอาหารเม็ดอะ ไม่นั้นเดี๋ยวเขาก็จะแบบ ขาดสารอาหาร ขาดโปรตีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเป็นปลากัดตัวแรกนี้ที่ เราได้จับเขาอะไรเงี้ย จับประมาณสองครั้งละ แล้วไอ้ตอนที่แบบว่าเราใส่แก้ว แก้วมันก็จะแบบ มันก็จะเป็นขนาดแบบนี้ป่ะ แต่มันก็อาจจะแบบเล็กกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย นิดนึง สู สูสี สูสีกันใช่ไหม เออ เขามันเป็นช่วงที่แบบมันเลยเจ็ดวันแล้วอะ แล้วเขาก็แบบกินวันละนิดวันละหน่อยอะไรเงี้ย ก็ลงพายุ ไอ้นี่ไปเลย เขาก็เลยแบบ อ่า โอเค รับรู้กลิ่นอาหาร พอหลังจากวันนั้นนะ เราโยนอาหารออกไปปุ๊บ เนี่ยอาหารตกตามพื้นตู้อย่างเงี้ย แต่ก่อนไม่กินหลังๆเขาก็จะกินหมดอะไรเงี้ย แล้วตอนที่ลงพายุอาหารเม็ดแก้วอะ เราก็ต้องแบบใช้ ใช้ช้อนตักอะนางก็ดิ้นไม่ยอม ไม่ยอมแบบเข้ากระชอนอะ เพื่อที่จะลงตู้ เพราะเราใช้น้ำเดิมตรงเนี้ย เอาไปทำเป็นพายุอาหารเม็ด ก็เลยทำให้ ต้องใช้อย่างเงี้ย หย่อนลงไปในแก้ว แล้วก็ จับน้องขึ้นมา แล้วตอนแรกเหมือนน้องเขาดิ้นนะ เราบอกไม่ดิ้นไม่ดิ้นอะไรเงี้ย เขาก็นิ่งเหมือนปลาแบบมันรู้งานอะ นิ่งอะไรเงี้ย อ่า ดูหน้าเขาจะดูว่า หาวโง่ๆ ขี้กลัว ฟอร์มไม่ได้นะ ตอนแรกว่าจะส่งประกวดไง เหงือกไม่กลางไม่ขู่ สงสัยใช้เวลาเกินสามเดือนละมั้ง แต่เขาก็เนี่ยเห็นไหม เราเอามือจับหน้าตู้เขาก็จะว่าย อ่ะ เราก็มาดูเป็นไง มันคืออะไรลูก มันคือนิ้ว นิ้วไง อ่ะ แต่ก็นี้ก็ไม่รู้ว่าเขากลัวหรือยังไง อันนี้ประวัติก็จะค่อนข้างยาวนานนะ เพราะจะเป็นพี่ใหญ่ อุด้งแห่งบ้านเจแปนโฟร์นะฮะ เรามาสัมภาษณ์น้องเล็ก ตัวตึงโนสองนะ ไปประกวดที่จังหวัดตากได้ที่สองจาก สี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ ความภาคภูมิใจ โอ้โห ดูถ้วยซะก่อน ว้าว เขาเป็นปลากัดตัวเดียวที่มี ก่อวอร์ด ก่อวอร์ดแบบเยอะมากใช่ปะเนี่ย พอแบบทำมืออย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เฮ้ย กางเหงือกโขแล้ว ดุจัด กินง่ายนะ ปรับตัวง่าย เลี้ยงง่ายพอๆกับยากิเลย แล้วสีเขาก็จะสวยเห็นไหม ฮ่า เขาก็เป็นปลาตาเยิ้มนะเลยตั้งชื่อว่าสาเกนะ พาราสามพันห้า ส่วนอูด้งราคาเจ็ดร้อยนะ บางทีเราพูดพูดคลิปไปเราก็ลืมมันก็สังเกตราคา ต่อมานะทาโกะ ทาโกะราคาพันห้านะ ถ้าต่ายไม่ได้พูดเรื่องของการซื้อคือก็ซื้อที่ เจ เจ หมดนะ แต่ซื้อออนไลน์ก็มีบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาด เจ เจ ซะเยอะเพราะเราได้เห็นปลาหน้างานตัวจริงไง บางตัวก็ไม่ได้เห็น พ่อค้าเขาก็เอาคลิปมาให้ดู ส่งประกวดไปก็ไม่เคยได้รางวัลนะ เทคนิคการเลือกอาจจะต้องไปดูปลาตัวจริงเห็นด้วยตากับเราอย่างเงี้ย ดูว่าเขาดีขนาดไหนแข็งแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ดูในคลิปแล้วมันรู้สึกว่าเราอาจจะพลาดมาหลายครั้งแล้ว ก็ เนี่ยเขาก็จะแบบเนี้ย ยังเด็กๆอยู่เลย เขาก็จะชอบหลบ เนี่ยเริ่มขู่นิ้ว ถ้าเรื่องการกินอาหารเขาก็จะค่อนข้างใช้เวลาปรับตัวประมาณ สี่ห้าวันนะ กว่าจะยอมกินอาหารพื้นตู้ ตอนแรกให้อาหารมาแรกๆนี่คือนิ่งเลย นิ่งนี่คือแบบไม่กินเลย เป็นปลาหยิ่งอีกตัวหนึ่ง แต่ยังไม่ดื้อเท่าอูด้งนะเรื่องการกิน อันนี้ชื่อโซบะนะคะ ปังโจคีบสั้นเหมือนกัน พาราก็จำไม่ได้ว่าประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อย ราวๆเนี้ย เขาก็เป็นปลาที่น่ารักเหมือนยากิเลย เลยตั้งเลยโซบะยากิ เข้ากันไหม เฮ้ กินง่าย ปรับตัวง่าย เลี้ยงง่ายนะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเนื้อตัวเขาไม่มีรอยดำๆนี่ก็ว่าจะส่งประกวดอยู่นะ เพราะว่ากว่าจะได้ปานที่หัวเป็นทรง <laughs> โอ้เดียวโห แค่เอามือวางเนี่ย สู้นิ้วเหลือเกิน ไง น้องน่ารัก ตัวนี้มัทฉะนะ ตอน ซื้อมาแรกๆเนี่ย สองพันห้าร้อย บาท ฝากที่ร้านส่งประกวดหลายงานมาก ไม่เคยได้รางวัลเลยนะ แล้วก็ ฝากร้าน ร้านเลี้ยงด้วยนะ พ่อค้าก็ใจดี แต่ก็เป็นปลาที่น่ารักอยู่ ช่วงที่เราเห็นเขาแรกๆก่อนที่จะส่งเขาเข้างานประกวดที่สิงคโปร์ค่อนข้างที่จะดีดมากๆนะ น่าจะเป็นแคนดี้นีโม่ ดูน่าจะแบบ เป็นจูเนียร์แล้วอะ โตเต็มวัยแล้วอะ สู้กล้องดี มัทฉะ อ่า มัทฉะ สองพันห้า ส่วนในการเรื่องแบบให้อาหารเขากินอย่างเงี้ย หย่อนอาหารไปวันแรกถามว่านางกินเลยไหมนางไม่กินนะ เราก็ต้องแบบเดินไปทำนั่นทำนี่ เหมือนนางน่าจะเขินๆอยู่อ่ะ ก็เลยยอมกินอะไรอย่างเงี้ย เวลาต่ายเปลี่ยนน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์วันแรกต่ายจะงดอาหารให้น้องสูตรของต่ายคือจะให้อาหารสามวันงดอาหารวันหนึ่งเพื่อพักลำไส้นะ แล้วก็หนึ่งเดือนก็จะใส่จุลินทรีย์ลงไป ก็จะทำให้น้ำเขาเป็นอย่างเงี้ย ให้เขาแบบ เออกระตุ้นการขับถ่ายนี่ขนาดคนเราลำไส้ใหญ่เรายังต้องการจุลินทรีย์ดีๆเข้าไปในร่างกายเลยปลากัดก็คงอาจจะเหมือนเราอะไรอย่างงี้ น้องก็น่ารักสู้กล้องดี ดีดดีดี อ่า สองพันห้าจ้า ราคาก็โหดอยู่ ซารุนะ เป็นบรรดาฮาร์ฟมูนหางยาวที่พาราถูกที่สุดเท่าที่เอฟมาแล้ว ตัวนี้จะประวัติค่อนข้างยาวมากๆนะ น้องมาอยู่กับต่ายประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้ว แต่มาอยู่ห้าวันแรก นางไม่กินอาหารเลย อาหารจมอ่ะไม่กินเลย แล้วก็เป็นปลาตัวแรกที่เราต้องเอาลงพายุอาหารเม็ดแก้วนะ ถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือ <laughs> ก็พาน้องลงไปในแก้วแล้วก็ใส่อาหารเม็ดลงไปเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเหมือนจำกินอาหารอะ แล้ววันนั้นแบบอาหารที่เราใส่ลงไปขนาดใส่ในแก้ว อาหารที่จมอะน้องไม่กินเลย น้องก็จะแบบไม่กินอาหารเลยห้าวันเงี้ย ตอนแรกก็คิดแบบหรือว่าแม่งน้องจะขาดอาหารตายวะ หรือว่าแม่งตรอมใจตายวะ แล้วก็เหมือนแบบวินาทีนั้นก็เอะใจว่าแบบ เอ้ยอาหารปกติเราจะใส่อาหารเม็ดคลุกวิตามินใช่ไหม เออ ลองให้อาหารไม่คลุกดูอาหารลอย อ้าวน้องกิน น้องกินอาหาร กว่าจะปรับตัวได้นี่ก็ยากพอๆกับอูด้งเลยนะ ซารุเนี่ย ใช้เวลาในการปรับตัวเรื่องการกินอาหาร อาจจะไวกว่าอูด้งหน่อย อูด้งแบบช่วงแรกๆที่ให้อาหารถามว่าเขากินไหม เขากินอาหารลอยนะ เพราะเราลองให้อาหารลอยเขากินแต่อาหารที่จมเหมือนคือนางก็จะไม่กินเลยกว่าจะปรับตัวเรียนรู้ก็สักพักใหญ่ๆ ตัวนี้ก็จะเลี้ยงยากรองจากอูด้งนะในเรื่องของการกินอาหาร แต่นิสัยเขาก็จะชอบอย่างเงี้ย มานั่งเฝ้าหน้าตู้ เขาก็จะชอบมานั่งเฝ้าหน้าตู้มาดูอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเอาไว้ เอาไว้ชั้นล่างสุด หลังๆก็กินอาหารปกติ อาหารจมก้นตู้คือให้แล้วก็กิน กว่าเขาจะยอมกินอาหารก้นตู้ก็ใช้เวลาปรับอยู่ประมาณ สิบหกสิบเจ็ด วันนะ ก็มีครึ่งเดือนเหมือนกัน กว่าจะเหมือนปลาปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้ ในเรื่องของการขู่ไม้จะไม่ค่อยนะ แต่ถ้าเปิดที่กั้นปุ๊บนี่ก็ขู่เก่ง แล้วก็อาจจะสลับสลับกันให้เขาเจอเพื่อนใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะได้ไม่เบื่อ อ่า ยูสุราคาร้อยห้าสิบ ซี เอฟ มาจากไลฟ์ TikTok นะ มาจากฟาร์มนครปฐมจะมาคู่กับอูนิเลย ยูสุยอมรับว่าเป็นปลาที่แข็งแรงเลี้ยงง่ายนะ เขาก็จะเป็นปลากัดที่ปรับตัวเก่ง คือมาแบบวันสองวันแรกก็คือกินอาหารเม็ดปกติทั้งคู่เลย แต่เขาก็จะเป็นปลาที่แบบอย่างเงี้ย เวลาเปลี่ยนน้ำใหม่สังเกตใช่ไหมเนี่ย เขาก็จะแบบก่อวอร์ดทุกรอบที่เปลี่ยนน้ำ ก็ทำให้นึกถึงชาเขียวเหมือนกันนะ แต่เรื่องการขู่เรื่องอะไรเขาก็จะขู่ดี เป็นปลาที่หางสวยประทับใจ แต่ตอนนี้หางการเลี้ยงปลากัดหางยาวปัญหามันก็ค่อนข้างเยอะนะ เขาก็จะเป็นปลาที่แบบดูดิ feeling ตอนแรกก็นึกว่าเป็นปลาตัวเมียแต่ไม่ใช่ใช่ไหม ส่วนใหญ่ปลากัดตัวผู้หางจะสวยแบบนี้แหละ ตัวเมียจะขี้เหร่อ่าเขาก็เหมือนแบบ ถ้าผู้หญิงอาจจะชอบสีแนวแบบส้มยูสุอะไรงี้ไหมส้มอ่อน ออกแนวชมพูชมพูด้วย นะ เนี่ย เขาก็จะสู้กล้องดี แล้วก็จะชอบมาเฝ้า เหมือนซารุเลย นิสัยพอกัน น่ารักเหมือนกันไหม เรื่องการปรับ เรื่องการปรับตัวเขาปรับได้ดีนะ เป็นปลาที่น่ารัก นะ โมจินะ โมจิซื้อมาห้าร้อยบาทนะฮะ เราก็อยากได้ปลากัดหางยาวที่เป็นสีธงชาติไทยนะ น้องก็จะตอบโจทย์เราสุดๆ เรื่องการปรับตัวของการกินอาหารก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะ ไม่ใช่สิ วันแรกเขาก็กินเลยนะ เหมือนอาจจะแบบคล้ายๆมัทฉะ อาหารลงไปก้นตู้เสร็จปุ๊บ น้องก็เหมือนยังไม่กิน แต่แบบเราไปทำอย่างอื่นนั่นนี่นู่นเขาก็กินอาหารเม็ดที่จมน้ำปกติ แล้วก่อวอร์ดก็อาจจะไม่ได้ก่อวอร์ดทุกรอบเหมือนยูสุนะ แต่ก็คือก็ก็ก่อดีปกติ เนี่ยก็จะชอบมาไหว้โชว์อะไรอย่างเงี้ย กินอาหารอิ่มแล้วมาอวดแม่เหรอลูก ไม่ค่อยได้เล่นกับหนูเลย เนี่ยหางเขาก็จะชะพึงฉวยนะ อูนี่นะร้อยห้าสิบ มาจากฟาร์มนครปฐมเหมือนกัน เอฟมาจากไลฟ์ TikTok นะ ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็สั่งมาคู่กับยูสุเลย ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นปลาแบบหน้าอื่นๆ หางก็จะคล้ายๆชาเขียวนะ แล้วน้องก็เหมือนเป็นเดนดูปลามึนๆ ถามว่าแบบเรื่องการจะเอานิ้ววางหน้าตู้อย่างเงี้ย เขาอาจจะมีกลัวบ้าง บางทีก็ไม่กลัวแล้วแต่อารมณ์เขาอะ ไม่แน่ไม่นอนนะ จะถามว่าเวลาเปิดที่กั้น เขาก็จะแรกๆจะไม่ขู่เลย จะว่ายเหมือนแบบชอบไปลอยข้างบนเหมือนปลาอื่นๆมึนๆน่ะ แต่บางทีก็ขู่บ้างแล้วแต่สถานการณ์นะเนี่ยเขาก็น่าจะง่วงนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ เรื่องการปรับตัวให้อาหารก็จะ ก็กินง่ายนะ เป็นปลาซน เวลาแบบถ้าเทียบกับอูนิเวลาต่ายติดประหลอดอย่างเงี้ย น้องจะชอบว่ายชนแล้วก็หล่นลงไป เราก็เลยเลือกที่จะไม่ติดนะ ถ้าตัวไหนที่แบบ ไม่ค่อยดื้ออย่างเงี้ย ของพี่โลนี่ก็หลุดไปหลายรอบแล้ว หลุดรอบนึงมั้ง แต่ก็ติดติดไว้ ก็ค่อยๆแบบสลับเปลี่ยน วันๆเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ย กินแล้วก็นอนนะ ก็จะเป็นอูนิคุณชายบ้านแห่งเจแปนโฟร์นะคะ มุมของเราก็ไม่มีอะไรเลย ชั้นวางสี่ชั้น ชั้นวางก็ราคาไม่ถึงห้าร้อยนะ ประกอบเอง เอาไว้ตรงหลังหน้าต่าง แล้วก็ ประตูนี้ที่เปิดออกไประเบียงได้ก็จะปิดไว้ครึ่งนึงให้เขารับแดดเฉพาะส่วน ในเรื่องของแดดเขาก็จะไม่ได้แบบว่าแดดส่องเข้าหน้าต่างตรงนะ เพราะว่าจะมีกันสาดจากหลังคา เล็ดลอดออกไป ทำให้แดดที่เข้ามาแล้วที่น้องๆเขาเดี๋ยวเขาก็จะได้รับได้รับแดดที่มันไม่ค่อย แรงเกินอะไรอย่างนี้ ก็แพลนว่าวางชั้นละห้าตู้นะ ห้าสิบ สิบห้า ข้างบนก็จะได้ยี่สิบนะ ทุกวันตอนก่อนนอนเราก็จะปิดฟิวเจอร์บอร์ดนะ ก็ปิดปิดปิด เพราะว่า กลัวหลับไม่สนิทไง บางที เรานอนเราแบบมีไฟ พัดลมไฟปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ เขาหลับไม่สนิท เลี้ยงก็เลี้ยงในห้องนอนนะ เพราะมันจะได้ control อุณหภูมิได้ แบบว่าช่วงอากาศร้อนก็เปิดแอร์ แต่สังเกตว่าถ้าแบบเขาอยู่อุณหภูมิยี่สิบแปดก็ก่อวอร์ดดี แต่ถ้าอุณหภูมิแบบยี่สิบเก้า สามสิบ อย่างเงี้ย หรือเลยสามสิบไปนิดหน่อย จะก่อวอร์ดดีมากกว่า กลายเป็นว่า น้ำร้อนทำให้ปลาก่อวอร์ด เก่ง แล้วปลากัดจากตลาดเจเจแต่ละตัวอยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่าน้องค่อนข้างที่จะ อดทนต่ออุณหภูมิน้ำสูงๆได้ดีนะ เพราะบางทีบางวันเราไปเดินแบบอุณหภูมิสามสี่สามห้าแล้วคิดดูดิน้ำมันก็ต้องขึ้นเป็นสามสอง สามสามไหม เขาก็ยังแบบ อดทนได้นะ ปกติปลากัดแฟนซีในเรื่องของความอดทนเรื่องอุณหภูมิความร้อนอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สู้เท่าปลากัดหม้อหรือปลากัดป่านะ อนาคตก็อาจจะแพลนๆว่าอาจจะเอาปลากัดป่ามาเลี้ยงสักตัวนะ เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าเป็นปลาที่อึดแล้วก็ดีด แต่เรื่องการกินนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกินอาหารเม็ดไหมอะไรเงี้ยนะ เพราะส่วนใหญ่ที่ต่ายเอามาเลี้ยงเป็นปลากัดแฟนซีที่ ทุกตัวว่ะ ยังไม่มีแบบปลากัดหม้อปลากัดป่าอะไรเงี้ย เราเอามาเลี้ยงแรกๆเราก็เล่น hardcore เลย เราเล่นหางยาวก่อนเลย เราต้องเล่นแบบ ปลากัดที่ดูแลยากที่สุดจะเป็นปลากัดหางมูลหางยาว แต่ต่ายเอามาเลี้ยงก็รู้สึกว่าน้องเขาก็ดูแลง่ายดีนะ แต่เรื่องอายุขัยอาจจะไม่ได้อายุขัยยืนยาวเท่าปลากัดหางสั้นนะ เพราะตอนนี้ก็เลยปลากัดหางยาวก็มีไม่ได้เยอะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ป่ะวะ ห้า มีห้านะ เวลเทลไม่รู้นับไหมอ่ะ หางยาวเหมือนกันก็หก มีแค่นี้ละหกตัวแล้วเก้าตัวก็เป็นปลากัดหางสั้นหมดเลย เนี่ยเวลาเรามานั่งตรงเนี้ย เขาก็จะมาอยู่หน้าตู้เป็นไง มาเฝ้า เห็นแค่ขาแม่ก็มาเฝ้านะ มีความอยากรู้อยากเห็น ก็รีวิวปลากัด มีเพิ่มมาอีกสองตัว เดี๋ยวก็จะรีวิวเพิ่มอีกในคลิปถัดไปนะคะ